สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรสายบุญทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา ที่สำคัญงวดนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างหวยรัฐบาลค่ะพี่น้อง สาธุค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ อยู่วัดเขาช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ที่ผู้คนอยากมาที่สุดเนาะค่ะ ในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ เพราะว่าก็มีพี่น้องถูกหวยไปแล้ว 14 ท่านเนาะค่ะ เท่าที่ได้ยินมาแล้วก็รับรู้มาเนาะค่ะ ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ คนที่ 15 ต้องเป็นเจี๊ยบอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง อธิษฐานเอาค่ะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เหนือแฮงกรรมของเฮา เฮาได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาขอพรท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ บารมีปู่ทองล้นเนาะค่ะพี่น้อง ให้โชคให้ลาภลูกหลานทุกทุกท่านทุกทุกคนค่ะ ที่มาค่ะพี่น้อง เมื่อวานก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ ให้ตัวเลขโชคลาภประจำมื้อนั้นออก 99 เนาะค่ะพี่น้อง มีโชคเนาะค่ะ ได้ 99 มาเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง กะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับความตั้งจิตตั้งใจของเฮา ถ้าเฮาคิดดีทำดีเนาะค่ะพี่น้อง เงินคำกำแก้วเนาะค่ะ มันกะอยู่นำอากาศเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าผู้ใดที่มีบุญบารมีพร้อม หรือผู้ใดที่เป็นคนดี คิดดีทำดี บ่จนอย่างแน่นอนค่ะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานโชคลาภให้อย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากะค่อนข้างที่จะแดดแน่เนาะค่ะพี่น้อง กะบ่เป็นหยังค่ะ สู้ๆค่ะ บ่จักแดดบ่จักฝนเนาะค่ะ มาด้วยใจที่แบบศรัทธาเนาะค่ะ เพราะว่าวัดเขาช่องลมกะบ่ได้ไกลจากบ้านเจี๊ยบเนาะค่ะ ผ่านไปผ่านมาเป็น 20-30 เทื่อเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยได้แวะเข้ามา ก็ขี่เลยเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ถือฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้อง มาขอพรเปิดโชคเปิดลาภกันค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีค่ะ งวดนี้มัก 87 ค่ะ ถืกบ่ถืกกะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อตัวเดียวค่ะ โชคดีร่ำรวย เฮงๆ มั่นๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน วิดหนี้วิดสินโดยเร็วพลันค่ะพี่น้อง บุญใดเฮ็ดมามื้อนี้กะขอให้ไปหนุนดวงหนุนโชคให้พี่น้องอีกครั้งค่ะพี่น้อง ตั้งจิตตั้งใจแล้วกะอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ผู้ใดอธิษฐานจิตหยังตอนนี้กะขอให้ได้ดังใจหมาย ขอให้ได้แบบรวดเร็วทันใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาถวายเนาะค่ะ เครื่องสักการะบูชา แล้วก็ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญโลงศพโน่นนั่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง ตามจุดต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่กำลังสู้การสู้งาน แล้วก็ท้อแท้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะพี่น้อง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็ต่อเมื่อเฮามีบุญเนาะค่ะพี่น้อง บุญเฮาก็ต้องเฮ็ดด้วยตัวเฮาเองเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีไผมาเฮ็ดมาสร้างแทนเฮาได้เนาะค่ะ นอกจากคนคนนั้นอนุโมทนาสาธุบุญให้เฮา เฮาจั่งสิได้เนาะค่ะพี่น้อง จิตดี กายดี ทุกสิ่งทุกอย่างดีเบิดค่ะพี่น้อง นำพาสังขารไปในทิศทางที่ดี ไปในที่ที่ดี ก็คือวัดค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง อยากได้รวดเร็วทันใจ บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะดลบันดาลให้เฮาได้ เทวดาก็ดลบันดาลให้เฮาบ่ได้ ผู้ใดก็ดลบันดาลให้เฮาบ่ได้เนาะค่ะ นอกจากบุญที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างค่ะพี่น้อง เจอมากับโต เฮ็ดมากับโตค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เฮาแนมบ่เห็น ก็ขอเว้าอีกรอบเนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่เฮาแนมบ่เห็น มันมีอยู่จริงค่ะพี่น้อง ด้วยใจที่ศรัทธา ด้วยใจที่แบบเชื่อมั่นได้อย่างแน่นอน ถ้าเฮาศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เฮาได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ใดๆ ก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง สิ่งที่จะนำไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภ หน้าที่การงานหรือความสำเร็จ บุญค่ะ บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะดลบันดาลให้เฮาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง